สำหรับแคนดิเดตทั้งหมดที่เว่ยหลิงเลือกเฉิงหลางก็คือผู้เข้ารอบค่ะ ก็คือหลังจากที่อีหนิงเนี่ยเขาหลับไปตื่นหนึ่งเมื่อตื่นขึ้นมาซงจือก็เข้ามารายงานว่าเฉิงหลางมาหากำลังรออยู่ที่ระเบียงนอกห้องฝั่งประจิม พออีหนิงเดินไปก็เห็นว่าเฉิงหลางกำลังคุยกับทิงเกอร์อยู่ นกกระตั้วที่อยู่ใต้ชายคาเอียงหัวมองเขาแล้วก็ตะโกนร้องอาหลางอาหลางเหมือนกับว่าจำเฉิงหลางได้ อีหนิงเนี่ยก็เลยพูดว่ายอดผู้พี่เฉิงท่านมาได้อย่างไร จากนั้นเฉิงหลางก็เลยพูดว่าเมื่อวานในงานเลี้ยงเกิดเรื่องเช่นนั้นข้าย่อมต้องมาเยี่ยมเยียนท่าน น้ำเสียงของเฉิงหลางเนี่ยต่ำลงเล็กน้อยรักคนด้วยกลิ่นอายเย็นเยียบอันน่าพิศวง และยังพูดอีกว่าต้นเหตุส่วนหนึ่งในวันนั้นมาจากลู่เจียเสวียฮองเฮาทรงอยากจะเอาใจเขาท่านเป็นบุตรสาวบุญธรรมของเขาฮองเฮาจึงทรงอยากให้แต่งตั้งท่านเป็นพระชายารองขององค์ชายสามเพื่อให้ลู่เจียเสียสนับสนุนองค์ชายสามขึ้นครองบัลลังก์ไม่ต้องบอกอีหนิงเนี่ยก็เข้าใจตรงนี้ แล้วก็อดนึกไปถึงใบหน้าเย็นชาของลู่เจียเสวียไม่ได้นางต้องมารับสมรสพระราชทานกับผู้อื่นต่อหน้าสามีในชาติก่อน เหตุผลก็เพราะผู้อื่นอยากจะเอาใจเขา ชาติก่อนนางถูกเขาทำร้ายหลอกลวงยังไม่พอ ยามนี้ยังต้องตกเข้าสู่วังวนยุ่งเหยิง ไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้อีก ในส่วนตรงเนี้ยแอบสงสารลู่เจเสียอยู่นะ เพราะว่ารับจบคนเดียวเลย อีกอย่างก็คือนางอ่ะไม่ใช่คนที่ทำร้ายอีหนิงแน่ๆ แถมตอนเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าอีหนิงก็คือภรรยาของตนที่ตายไปแล้วอีก แล้วก็ยังรักภรรยาตัวเองอยู่มากอ่ะ ก็เลยแอบสงสารเขานิดนึง แต่คือเราปักมงไปแล้ว เราล็อกมงให้พี่เซินหยวนไปแล้วไง ในขณะที่อีหนิงกำลังคิดถึงลู่เจเสียอยู่เนี่ย พอเงยหน้าขึ้นก็พบว่าเฉิงหลางกำลังจับจ้องมาที่นาง ส่วนเฉิงหลางที่ถูกอีหนิงสังเกตเห็นโดยไม่ทันตั้งตัว ก็เลยเบี่ยงหน้าหนีโดยสีหน้าเรียบเฉย แล้วกล่าวว่าวันพรุ่งการประชุมที่ท้องพระโรงข้าจะได้รับการโยกย้ายไปเป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายตรวจการแล้ว ซึ่งก็คือขุนนางขั้นสี่ของข้าเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ พี่ชายสามของท่านคนนั้นเก่งกาจยิ่งกว่า เขาน่าจะได้เลื่อนขั้นเป็นรองเสนาบดีกรมโยธา มีสีเว่ยคอยสนับสนุนเต็มกำลัง ทั้งยังมีคุณงามความดีจากการแก้ปัญหาอุทกภัยที่เจ้อเจียง ตำแหน่งนี้น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้ว ซึ่งอีหนิงเขาก็ไม่แปลกใจอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ารู้มาแต่แรกว่าพี่เซินหยวนเนี่ยจะสามารถไปได้ถึงขั้นไหน ก็เลยพูดออกมาว่า ผู้ช่วยผู้ตรวจการยังไม่นับว่ายิ่งใหญ่กระไรอีกหรือ เกรงว่าสำหรับผู้อื่นแล้วแม้แต่คิดก็ยังไม่กล้า ในขณะที่อีหนิงก้มศีรษะก็เหม่อลอยไปแป๊บหนึ่งจนถูกกรรไกรบาดนิ้ว เฉิงหลางที่เห็นก็ขมวดคิ้วแล้วเดินไปข้างๆคุกเข่าลงจับมืออีหนิงไว้ อีหนิงที่ถูกจับมือก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เพราะยังไงเฉิงหลางเนี่ยก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กน้อยเสี่ยวเฉิงหลางอีกต่อไป แต่เขากลับแสดงท่าทางใกล้ชิดโดยที่อีหนิงยากจะปฏิเสธ อีหนิงจึงพูดว่ามิเป็นไรบาดแผลตื้นนิดเดียว เพียงบาดชั้นผิวเท่านั้น พูดแล้วจึงออกแรงดึงมือกลับแต่กลับดึงไม่ออก เฉิงหลางนะเงยหน้ามองนาง ร่างเล็กบอบบางพิงหมอนอิง ผิวขาวผ่องแดงเรื่อเล็กน้อย ทันทีที่กางมือออกเล็กน้อยก็กำได้โดยรอบ ออกแรงนิดเดียวนางก็ไม่อาจสะบัดหลุด ในใจอดเกิดความปรารถนาอันโง่เขลาไม่ได้ ที่แท้ในความฝันเขาได้เติบโตเป็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่แล้ว ขณะที่อีหนิงยังคงมีรูปลักษณ์เล็กบอบบาง เขาทาบทับอยู่บนร่างนางอย่างรังแก จุมพิตนาง มองนางที่อยู่ภายใต้ร่างเขาจ้องมองเขาด้วยแววตาคลุกรุ่น เขาจึงประคองใบหน้าของนางไว้ปลอบประโลมว่า อย่ากลัว อย่าได้กลัวไปข้าคืออาหลางคือเสี่ยวอาหลางของท่าน นี่ก็คือความปรารถนาอันโง่เขลาที่แม้จะเป็นเพียงความฝันของเฉิงหลางก็เท่านั้น ในที่สุดอีหนิงก็ชักมือออกมาได้ นางให้สาวใช้ไปหยิบผ้าโปร่งบางในกล่องเครื่องประดับมาเช็ดคราบเลือดที่ติดอยู่บนนิ้วก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้น เพราะว่านางน่ะขี้เกียจทำแผล แต่เฉิงหลางกลับเอาสุราล้างแผลมาทาให้นาง ก่อนจะพันใหม่อีกครั้ง เราพูดว่าข้าจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งข้าโดนคนผลักตกบันได จนหัวเข่าได้รับบาดเจ็บ ท่านรู้สึกว่าข้าร้องไห้ใหญ่โตไร้ความกล้าหาญของบุรุษ ไม่คิดสนใจข้าจึงโยนข้าไปไว้ที่เรือนของท่านย่ารอง เป็นข้าที่ร้องไห้วิ่งกลับมาหาท่าน อีหนิงจึงบอกว่ายามนั้นข้าไม่รู้ว่าเจ้าถูกคนผลักจำได้ว่าเป็นหลานชายตัวอ้วนของคนที่อยู่ที่เรือนของท่านย่ารองผู้นั้น เป็นคนผลักเจ้าลงมา รู้สึกจะชื่อว่ารุ่ยเกอ ยามนี้เขาคงโตพอๆกับเจ้าแล้วกระมัง เฉิงหลางจึงบอกว่าไม่ตายแล้ว ปีที่เขาอายุ 12 ได้ติดตามบรรดาคุณชายตระกูลขุนนางไปปีนเขา แต่กลับตกบันไดได้รับบาดเจ็บ ระหว่างทางหามกลับมาก็กระอักเลือดไม่หยุดต่อมาก็สิ้นใจ อีหนิงเนี่ยชะงักไปเล็กน้อย คิดว่ามันบังเอิญเกินไปที่จะมาตกบันไดตาย เหมือนกับที่ทำกับเฉิงหลาง พอเฉิงหลางพันแผลเสร็จ จึงบอกว่าลู่เจเสียออกจากเมืองหลวงไปแล้ว งานที่เหลือของเขามีข้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว พรุ่งนี้ข้าค่อยมาพบท่านอีกครั้ง อีหนิงก็เลยให้สาวใช้ใหญ่ออกไปส่งเขา ส่วนตนก็นั่งคิดว่าเฉิงหลางเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจเหี้ยมโหดกว่าคนทั่วไปนะ นางยอมรับว่าแม้แต่ตัวนางก็ทำไม่ได้เท่าเฉิงหลาง ทว่าต่อหน้านางเฉิงหลางมักจะแสดงท่าทีเคารพยกย่องอยู่เป็นนิจ เรื่องในวัยเยาว์เขาล้วนไม่เคยลืมเลือน ทางด้านเฉิงหลางที่เดินออกมาจากเรือนของอีหนิงเนี่ยก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยด้วย ประจวบเหมาะกับที่เว่ยหลิงก็อยู่ที่เรือนของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยด้วยเหมือนกัน เมื่อคุยเสร็จเว่ยหลิงก็เดินออกมาพร้อมกับเฉิงหลาง ในหัวของเว่ยหลิงเนี่ยก็ยังครุ่นคิดถึงคำพูดเหล่านั้นของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย แล้วพอมองไปที่เฉิงหลางก็อดคิดไม่ได้ว่าเฉิงหลางเองก็ไม่เลว อย่างน้อยก็มีรูปโฉมหล่อเหลา เพียงแต่เดิมมีประวัติเจ้าสำราญมาก่อน แต่ช่วงเนี้ยเรื่องเจ้าสำราญก็ลดลงไม่น้อย ไม่ค่อยได้ยินเสียงร่ำลือนั่นแล้ว ดวงตาของเว่ยหลิงพลันเป็นประกายขึ้นมา เพราะหากอีหนิงต้องแต่งงาน เช่นนั้นการแต่งให้กับเฉิงหลางก็ดูไม่เลว มีคนมากมายอยากแต่งกับเขา ผู้หญิงทั่วเมืองหลวงต่างหมายปอง อีกไม่นานเจ้าเด็กคนนี้ก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง และยังอยู่ภายใต้สายตาของตน น่าจะไม่ทำเรื่องไม่ดีต่ออีหนิง หากเขายินดีแต่งกับอีหนิง ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องแต่งงานกับชนชั้นที่ต่ำกว่าแล้ว นี่ก็จะเป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่อลังการเป็นที่อิจฉาของคนทั่วไป เว่ยหลิงเนี่ยก็เลยลากเฉิงหลางเข้าไปคุยในห้องหนังสือ ให้องครักษ์เฝ้าอยู่หน้าประตู เฉิงหลางนั่งลงแล้วก็พูดว่าท่านลุงเว่ยหลิงข้ายังมีเรื่องเร่งด่วนต้องไปจัดการ หากท่านมีเรื่องอะไรก็โปรดกล่าวให้กระชับเถิดขอรับ ส่วนเว่ยหลิงที่เดินไปเดินมารอบโต๊ะสองรอบเนี่ยก็กล่าวขึ้นกระทันหันว่าเฉิงหลางเจ้าชอบอีหนิงหรือไม่ เฉิงหลางที่ได้ยินก็ตกใจจนหัวใจเต้นรัวก่อนที่จะตอบว่าญาติผู้น้องอีหนิงไม่เร็วจริงๆขอรับ เว่ยหลิงก็เลยพูดต่อว่าเจ้าก็รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงเมื่อวานเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนดังนั้นข้าจึงตั้งใจวางแผนหาคู่ครองให้อีหนิง เพียงแต่ยามนี้ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ข้าจึงอยากถามเจ้าว่าเจ้ายินดีแต่งงานกับอีหนิงหรือไม่ หากเป็นเจ้าข้าย่อมไว้ใจ เจ้าเนี่ยมีความโดดเด่นทุกด้าน ต่อไปก็ต้องปกป้องนางได้แน่นอน หากเจ้ายินดีปฏิบัติต่อนางให้ดี อย่าได้กระทำเรื่องเหล่านั้นอีก หากจะให้อีหนิงแต่งงานกับเจ้า เจ้ามีความคิดเห็นอย่างไร เฉิงหลางที่ได้ยินคำพูดของเว่ยหลิง เขาก็เลยแบบว่าอดที่จะลุกพรวดขึ้นไม่ได้ ไม่อาจเก็บซ่อนอาการตื่นตะลึงบนใบหน้า เว่ยหลิงอยากให้เขาแต่งงานกับอีหนิง เหตุใดเขาจึงคิดไม่ถึง ยามนี้อีหนิงกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ต้องรีบกำหนดเรื่องงานแต่ง เป็นเวลาที่ต้องช่วยนางให้หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤต ด้วยความที่คิดไม่ถึงเนี่ยพอเว่ยหลิงพูดมา ก็เลยคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นถึงท่านฮวาที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวง คนที่อยากแต่งงานกับเขาเนี่ยต่อแถวยาวตั้งแต่ประตูเมืองฝั่งบูรพาจรดประตูเมืองฝั่งประจิม ชาติตระกูลก็ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ทั้งยังใกล้ขึ้นรับตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายตรวจการ เป็นขุนนางขั้นสี่ เขาเฝ้ารอมานานหลายปี เฝ้าคำนึงอยู่นานแรมปี บัดนี้นางอยู่ใกล้แค่เอื้อม ขอแค่เขาลืมความคิดชั่วร้ายที่แท้จริงในใจ ผู้ใดจะร่วงรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ขอแค่อย่าให้อีหนิงจับได้ก็เป็นพอ หลังแต่งงานกับนาง แล้วก็ค่อยๆ ขยับหานางทีละก้าว คิดว่านางเองก็คงไม่ปฏิเสธ ผู้อื่นไม่อาจล่วงรู้ เวลานี้เขาสามารถดึงนางเข้าสู่อ้อมกอดโดยถูกต้องทำนองคองธรรม สำหรับเขานี่เป็นเรื่องดีมากอย่างยิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ